สวัสดีครับ ผมเซลแมนนะครับที่ปรึกษาการขาย Isuzu นครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับ คลิปนี้นะครับผมจะพาไปชมรถรุ่น Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์ออโต้สีเทานะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาท คันนี้นะครับลูกค้าทำการตกแต่งเพิ่มเติมนะครับไม่ว่าจะเป็นชุดแต่งรอบคันนะครับเป็นชุดเต็มจากค่าย Sporty พร้อมด้วยล้อแม็กขอบสิบแปดนะครับพร้อมน็อตล้อดุมล้อคาลิเปอร์เบรกนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันนะครับว่ารถทำการตกแต่งเสร็จเรียบร้อยเนี่ยจะสวยงามกว่ารถเดิมๆมากน้อยขนาดไหนนะครับเดี๋ยวลูกค้าท่านใดสนใจหรือมีโครงการจะซื้อรถรุ่นนี้อยู่แล้วเนี่ยสามารถทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆก่อนได้นะครับงั้นไม่รอช้านะครับเดี๋ยวเราไปรับชมรถกันเลยดีกว่าครับ ครับวันนี้ผมมาส่งมอบรถนะครับถึงบริษัทของลูกค้านะครับคือน้องไก่เองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรับชมกันนะครับว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรบ้างแต่เดี๋ยวมาสอบถามความรู้สึกของน้องไก่เมื่อเจอรถก่อนนะครับ
ใช่ค่ะ รถสีสวยค่ะ แต่งถูกใจล้อแม็กก็สวยนะคะ บริการก็ดี เซลล์ก็เป็นกันเองมากเลยค่ะ
คันนี้น้องไก่ดาวเท่าไหร่ครับ
แสนห้าค่ะ
ครับคันนี้นะครับน้องไก่ดาว หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับลูกค้าท่านใดสนใจรถรุ่นแบบนี้นะครับสามารถทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆก่อนได้นะครับตามแคมเปญด้านล่างนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันดีกว่าครับว่ารถคันนี้มีการตกแต่งอะไรกันบ้างนะครับไปรับชมกันเลยครับครับและนี่นะครับคือ Hilander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z เกียร์ออโต้นะครับเดี๋ยวที่ผมแจ้งไปนะครับราคาอยู่ที่ แปดแสนสามหมื่นสองพัน บาท สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าทำการตกแต่งนะครับเดี๋ยวผมจะพารับชมกันนะครับว่ามีอะไรบ้างครับ แล้วด้านหน้านะครับเป็นกระจังหน้าสีดำทั้งชุดแบบนี้นะครับ นี่นะครับเป็นชุดเต็มนะครับ เกรดแซดก็จะได้เป็นไฟตัดหมอก แอล อี ดี แบบนี้อันนี้เป็นยกสูงนะครับ พร้อมด้วยสเกิร์ต ชุดเต็มจาก Sporty นะครับ เมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็จะหน้าตา แบบนี้เลยครับ นี่นะครับ พร้อมคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อทั้งด้านหน้าด้านหลัง นี่นะครับคิ้วล้อ มาพร้อมล้อแม็กนะครับพอสิบแปดลายใบพัดสีเงินแบบนี้นะครับพร้อมน็อตล้อ คาลิปเปอร์เบรกนะครับแล้วก็ดุมเบรกเป็นสีแดงทั้งชุด มาพร้อมยางซูแม็กนะครับสองหกห้าหกศูนย์ขอบสิบแปด นี่ครับโลโก้ Hilander เข้ากระจกมองข้างนะครับเป็นดำตัดแดง เสาประตูเคปล่า นี่นะครับ ติดตั้งสปอยเลอร์ด้านบนด้วยนะครับ สปอยเลอร์ด้านบนนี่นะครับ อันนี้ด้านหลังเกรด Z นะครับ ไฟท้าย แอล อี ดี นะครับ กันชนท้ายเป็น built-in ชิ้นเดียวกับตัวรถนะครับ นี่นะครับ ภายนอกก็ประมาณนี้ครับสำหรับ การแต่งเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวรับชมภายในของเกรด Z กันนะครับ เกรด Z เกียร์ออโต้ก็จะได้เป็นหนัง เท้าแขนตรงนี้เป็นหนังนะครับ นี่ครับตรงแผงประตูก็เป็นหนัง พร้อม ปรับและพับไฟฟ้านะครับกระจก พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ เดินตะเข็บสีขาว พร้อมมัลติฟังก์ชันในฝั่งซ้ายนะครับแล้วฝั่งขวาจะเป็น cruise control พร้อมสวิตช์ควบคุมหน้าปัดเรือนไมล์นะครับ หน้าจอได้เป็นหน้าจอ เอ็ม ไอ ดี นะครับตรงนี้ เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ เดินตะเข็บสีขาว ปรับสูงต่ำได้ กุญแจมาให้สองดอก กุญแจรีโมทนะครับ หน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วนะครับ พร้อมกล้องมองหลัง รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ครับ อันนี้เป็นชุดควบคุมแผงแอร์นะครับ เกียร์หน้า หก สปีด พร้อมอิเล็กทรอนิกส์ สามารถเล่นเกียร์แบบเกียร์ธรรมดาได้นะครับ และระบบความปลอดภัยต่างๆ ก็จะมีมาให้ครบนะครับในเกียร์ Z แผงคอนโซลด้านหน้า ด้านบนนะครับก็จะมีไฟครับสองจุด ด้านหน้าด้านหลังนะครับ แล้วลำโพงด้านบนด้วย สำหรับแคปเกรด Z นะครับ จะไม่มีแอร์หลังมาให้ เครื่องยนต์ก็เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Power Gen สอง ฟ้าสิบแรงม้าเหมือนเดิมนะครับ ก็คันนี้ก็ประมาณนี้ครับ ลูกค้าท่านใดมองหาหรือสนใจรุ่นนี้อยู่ก็สามารถทักมาสอบถามแคมเปญโปรโมชั่นต่างๆก่อนได้นะครับ ยังไงเดี๋ยวมีรถรุ่นไหนใหม่ๆมาหรือว่าแต่งเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้ชมแบบนี้อีกนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ